ดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับท่านในเดือนนี้มารับฟังในคลิปนี้นะครับ ภาพรวมในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรจะรู้สึกถึงจังหวะชีวิตที่ดีขึ้น มีพลังในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ส่งผลดี โดยเฉพาะดาวอังคารที่ให้การสนับสนุนที่มีค่าและดาวพฤหัสที่ส่งผลดีเช่นกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ชัดเจนหรือข่าวดีต่างๆ อาจจะเห็นผลมากเป็นพิเศษในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ นับตั้งแต่ หลังจากวันที่ 15 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ นอกจากนี้การที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านจะเริ่มเดินหน้าปกติสิ้นสุดการถอยหลังแล้วในช่วงปลายเดือนประมาณ 27 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะนำมาซึ่งความมั่นคงและความรับผิดชอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพรวมทางด้านการงาน ชาวมังกรหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีและความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนนะครับ ท่านจะโดดเด่นมากสำหรับงานที่ต้องติดต่อกับต่าง เขาเรียกว่าต่างชาติต่างภาษา การทำงานทางไกล หรือธุรกิจนำเข้าส่งออกเป็นต้นนะครับ รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อทางออนไลน์ต่างๆ การตลาดออนไลน์เป็นต้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานที่ท่านรักและอยากทำมานานแล้ว รวมถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมในกลุ่มหรือชุมชนที่จะช่วยส่งเสริมการงานของท่านให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ดวงทางด้านการเงิน ในเดือนนี้จะเกิดสภาพคล่อง การเงินของชาวราศีมังกรมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในช่วง 10 วันแรกของเดือนนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน จะมีสภาพคล่องที่ดี แต่สิ่งที่จะต้องควรระวังนะครับ 1 คือการใช้จ่าย ชาวมังกรจะต้องควบคุมการใช้จ่ายให้ดี เพราะมีเกณฑ์ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือใช้เงินตามใจตัวเองมากเกินไปนะครับ 2. ในเรื่องของเอกสารสัญญา นี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้ ก็คือท่านจะต้องมีความรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญา ข้อตกลง หรือการค้ำประกันใดๆ ต้องอ่านรายละเอียดทุกบรรทัดนะครับ ก่อนที่จะลงนาม มิฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหา หรือมีคนมาทวงสัญญาในภายหลังได้ 3. รายจ่ายที่ไม่คาดฝันนะครับ ในช่วงนี้ชาวมังกรก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือปัญหาคดีความเก่าๆในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้ระมัดระวัง ในเดือนนี้นะครับ ชาวมังกรยังมีดวงโชคลาภอีกด้วยนะครับ หากต้องการเสี่ยงโชค ก็มีคำแนะนำว่าโชคลาภนั้นอาจจะมาจากการฝากคนอื่นซื้อให้มากกว่าการที่เราไปเลือกซื้อด้วยตัวเองนะครับ ดวงเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่โสดอยู่ ในเดือนนี้จะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาใกล้ชิดหรือเข้ามาพูดคุยด้วยหลายคน แต่อาจยังไม่เจอคนที่ใช่หรือถูกใจจริงๆ ข้อควรระวัง ชาวมังกรจะต้องระวังคำพูดตัวเอง อาจเผลอพูดตรงหรือแรงเกินไป จนทำร้ายจิตใจคนที่เข้ามาได้ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ เหมาะกับการเริ่มต้นพูดคุยมากกว่านะครับ ในช่วงเวลาอื่นๆ ซึ่งอาจถือได้ว่าจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนโสดนะครับ ส่วนคนที่มีคู่เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังอารมณ์ตัวเอง อาจมีความหงุดหงิดใจง่าย รู้สึกว่าคนรักทำอะไรไม่ค่อยถูกอกถูกใจ หรือมีอาการเจ้าแง่เจ้างุมเขาเรียกว่าขี้งอนง่าย นอกจากนี้แล้ว ปัญหาจากบริวารหรือลูกน้องก็อาจจะนำความหงุดหงิดมาสู่ท่านจนเกิดมีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ได้นะครับ แนะนำให้ชาวมังกรใจเย็นๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจาด้วยเหตุผลจะดีที่สุดนะครับ ดวงทางด้านสุขภาพ ต้องระวังภาวะเครียด การคิดมาก วิตกกังวล ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะครับ จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือสะโพกนะครับ อาจมีอาการเจ็บปวดบริเวณนี้ได้ ระวังในเรื่องของกรด ในกระเพาะอาหารด้วยนะครับ และหากใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ขอให้เข้ารับการตรวจรับยาให้ตรงเวลานะครับ อย่าละเลยอาจจะ กลับมากำเริบได้ คำแนะนำเสริมดวงของชาวมังกรในช่วงนี้นะครับ หาโอกาสไปไหว้สักการะ พระพุทธชินราชนะครับ เพื่อขอพรขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ป้อนงานให้ส่งงานหรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ และต่อมาสุดท้ายการ สวมใส่เสื้อผ้าสีเขียวในเดือนนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาและนำโชคให้กับชาวมังกรได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ และข้อความต่อจากนี้เป็นข้อความที่จะให้กำลังใจท่าน หรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แด่ท่าน ในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ ท่านอาจกำลังรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความเหนื่อยล้ามันเกาะกุมหัวใจ ปัญหาต่างๆดูเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาท่านจากทุกทิศทุกทาง จนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ความรู้สึกท้อหรือหมดแรง มันไม่ใช่เรื่องแปลก และท่านไม่ได้กำลังเผชิญมันอยู่เพียงลำพัง อยากให้ท่านได้รู้ไว้ว่า การที่ท่านรู้สึกเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าท่านอ่อนแอ แต่มันเป็นเพียงสัญญาณบอกว่า ท่านได้พยายามอย่างหนักมานาน ท่านได้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆ ด้วยความอดทนมาตลอด และตอนนี้ร่างกายและจิตใจของท่านแค่กำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการการดูแล ในวันที่พายุโหมกระหน่ำแบบนี้ สิ่งแรกที่อยากให้ท่านทำคือ 1. หยุดพักและหายใจลึกๆ บางครั้งเรามัวแต่วิ่งหนีปัญหา จนลืมไปว่าเราก็ต้องการเวลาที่จะหยุดนิ่ง อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริงๆ วางทุกอย่างลงสักครู่ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะทำแบบนั้น การพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการชาร์จพลังเพื่อไปต่อ 2. ใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในเวลาที่โลกรอบข้างดูจะใจร้ายกับเรา อย่างน้อยที่สุด เราต้องใจดีกับตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยความใจดีด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เหมือนที่เราพูดกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอเก่งมากแล้ว ที่ผ่านมามาได้ถึงขนาดนี้ 3. มองปัญหาให้เหมือนก้อนเมฆ ปัญหาที่ดูใหญ่โตและมืดมนในวันนี้ มันก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ แม้ตอนนี้มันจะดูน่ากลัว แต่เดี๋ยวมันก็จะลอยผ่านไป ไม่มีพายุลูกไหนที่คงอยู่ตลอดกาล แม้เมื่อมันผ่านไป ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง 4. ย่อยปัญหาใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ท่านไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียว มันเป็นไปไม่ได้ และจะยิ่งทำให้ท่านท่วมท้น ลองมองปัญหาใหญ่ๆ แล้วซอยมันออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ท่านพอจะจัดการได้ วันนี้ขอแค่ทำสิ่งนี้ให้เสร็จ แค่ก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว ก็ถือเป็นความก้าวหน้าแล้ว 5. มองหาสิ่งดีๆรอบตัว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ในวันที่มืดมิดที่สุด ลองพยายามมองหาสิ่งเล็กๆที่ทำให้ท่านยิ้มได้ เช่น กาแฟแก้วโปรดอร่อยอร่อย เพลงที่ท่านชอบ หรือแม้แต่การได้คุยกับใครสักคน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่จะช่วยประคองหัวใจของท่านเอาไว้ จงจำไว้ว่า ท่านเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ท่านมีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ในตัวเองมากกว่าที่ท่านคิด วันนี้อาจจะหนัก พรุ่งนี้อาจจะยังต้องสู้ต่อ แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง พักผ่อนให้เพียงพอ กอดตัวเองให้แน่นๆ และเมื่อท่านพร้อม ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินต่อไปทีละก้าว อาจารย์ขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอให้กำลังใจ ส่งกำลังใจตรงนี้ไปถึงสำหรับท่านที่กำลังท้อ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ